Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนั้นจะเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ให้กับชาวราศีตุลด้วยนะคะ จะมีไพ่ดีไพ่เสียไพ่แนะนำอะไรก็ดูให้จบคลิปเลย จะได้รู้เขารู้เรานะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์จะขอเปิดไพ่ในอดีตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สองดาบ ไพ่ใบที่สอง หกเหรียญ The Chariot ราชินีถือเหรียญและก็สี่เหรียญนะคะ นี่ก็คือไพ่ความรักของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเอง มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สองดาบนะคะ ที่หมายความว่าในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งที่ผ่านมานั้น ย่อมจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น คบเอาไว้เผื่อเลือก หรือว่าคบคนสองคนในเวลาเดียวกัน นะคะ ก็เหมือนว่า อีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะถามอีกฝ่ายหนึ่งนะคะว่าคุณจะเลือกใครนะคะ แต่เขาจะไม่เลือกใครทั้งนั้น เขาจะยืนอยู่ตรงกลางนะคะ มันเหมือนกับเพลงที่แบบว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน นะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็จะไม่เลือกใครด้วยนะ ไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่หกเหรียญก็เป็นความรักที่แบบว่าเราสองสามคนเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่อาจารย์คิดว่าถ้าชาวราศีตุลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำดีกับคุณหรือว่าคุณแพ้ความดีนะคะ การที่คุณจะตกลงปรงใจจะเป็นแฟนกับใคร หรือว่าจะตกลงจะแต่งงานกับใครก็ตาม คุณมองเขาที่ความดีนั่นเอง หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มองอีกฝ่ายหนึ่งด้วยความดีนะ แล้วก็ค่อย กลายเป็นความรักในช่วงหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนก็คบคบไปเดี๋ยวก็คงรักกันเองอะไรเงี้ย แต่งงานไปก็คงจะรักกันเอง ขอแค่เขาเป็นคนดีแล้วก็ เขารักคุณแค่นั้นก็พอนะคะ ใบต่อมานะคะก็คือไพ่เดอะชาริออตเป็นไพ่ประจำราศีกรกฎ มีชาวราศีตุลนะคะ ที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎ หรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะ ในกรณีนี้ อาจารย์เห็นได้ชัดว่าจากในอดีตนะคะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็น ชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนากันนะ บางคนนี่เคยคบหรือกำลังคบกันอยู่ในปัจจุบันก็ได้เหมือนกันนะคะในกรณีนี้นะเป็นชาวต่างชาตินะ เป็นไพ่ที่แบบสามารถเดินทางไปได้ทั่วโลกนะคะทั้งทวีปยุโรปทวีปอเมริกาทวีปแอฟริกาทวีป เอเชียก็คือแบบว่าเป็นการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติโดยตรง นั่นเองนะคะ และก็ในช่วงอดีตนั้นเวลาที่คุณเครียดหรือว่าอะไรคุณก็ชอบที่จะหงุดหงิดนะคะอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะหรือว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้หงุดหงิดใส่แฟนหรือว่าคนรักบ่อยมากนะคะ อันนี้ก็คือไพ่คร่าวๆของชาวราศีตุลนะที่ เคยคบหรือว่ากำลังคบกับชาวต่างชาติอยู่นั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ ไพ่ราชินีถือเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะโดยเฉพาะคนที่ อาจารย์ขอแบ่งเป็นสองกรณีแล้วกันนะคะมันจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะกรณีแรกเป็นผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะผู้หญิงชาวราศีตุลคุณเริ่มที่จะมีรสนิยมดีนะตั้งแต่ในอดีตมาแล้วนะคะการเลือกคบคนหรือการเลือกคบเพื่อนหรือว่าการเลือกคบแฟนหรือเลือกคบกับใครสักคนหนึ่งคุณเป็นคนที่รสนิยมดี คนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ และก็ คุณนะคะ มองความรักไม่ใช่แค่เพียงความรักแค่อย่างเดียวนะคะคุณมององค์ประกอบโดยรวมด้วยนะคะว่าเขานั้นจะสามารถดูแลคุณได้ไหมในอนาคตถ้าเกิดแต่งงานมีครอบครัวกันไปคุณมองลึกไปถึงตรงนั้นเลยนะคะนี่ก็คือชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ บางทีนะคุณก็คิดว่า ความรักมันกินไม่ได้อะนะคะบางทีถ้าไม่มีเงินก็ทะเลาะกันได้ง่ายเหมือนกันนะหลายคู่เลยที่มีปัญหากันก็เพราะเรื่องเงินนั่นเอง นะคะคุณจึงเลือกที่จะคบกับคนที่สามารถที่จะ ดูแลคุณได้ในอนาคตจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของความรักนะคะ กรณีที่สองก็คือผู้ชายชาวราศีตุลนะคะก็จะประมาณว่าเคยคบหากับผู้หญิงที่เขามีฐานะดีกว่าคุณหน้าที่การงานดีกว่าคุณ นะคะเธออาจจะทำงานแบงก์หรือมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของเธอเองก็ได้เช่นเดียวกันหรือซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ตาม นะคะอะไรคร่าวๆประมาณนี้นะคะ แต่การที่ชาวราศีตุลผู้ชายจะไปคบกับเธอนั้นรู้สึกว่าคุณนั้นจะต้องทำตัวรวยอะนะนิสัยรวยสปอร์ตอะไรประมาณนี้เธอจะชอบนะคะ จะได้ชอบความแบบเท่าเทียมกับเธอนะ อะไรประมาณนั้นนะคะเธอจึงมองคุณนั้นเอ่อ มองแบบว่าคุณมีหน้าที่การงานดีไหมคุณสามารถดูแลเธอได้ไหมอะไรประมาณนี้ด้วยนะไม่ใช่มองแค่เพียงแค่ความรักเท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือไพ่คร่าวๆนั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ สำหรับไพ่สี่เหรียญเองนั้นนะคะอาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้น เอ่อเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงขี้น้อยใจและก็ขี้ระแวงระวังด้วย และก็เป็นคนที่ชอบกักความสัมพันธ์นะ ถึงแม้บางคู่นั้นจะเลิกลากันไปนานหรือว่าเพิ่งจะเลิกกัน บังเอิญว่าแฟนเก่านั้นมีคนใหม่บังเอิญว่าแฟนเก่านั้นโพสต์รูปคู่กับแฟนใหม่นี่เกิดอาการหึงได้เลยนะเขาเรียกว่าอาการหวงก้างขึ้นมา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาอยู่กับคุณคุณไม่ค่อยที่จะดูแล take care เขาสักเท่าไหร่เวลาที่เขาไปมีแฟนใหม่แล้วเกิดอาการหึง เกิดอาการแบบอยากจะกักกักความสัมพันธ์เอาไว้หรือบางคนนี่คุยอยู่กับหลายคนเลยนะคะ คุยแล้วก็เหมือนคบเอาไว้เผื่อเลิกหลายคนนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะคะต่อมาก็จะมาดูไพ่ในปัจจุบัน ของชาวราศีตุลนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะสามไม้ เก้าเหรียญ แปดถ้วย สองถ้วยและก็อัศวินถือเหรียญนะคะ ในช่วงปัจจุบันคุณก็ทุ่มเทให้กับความรักไม่น้อยเช่นเดียวกันนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือไพ่สามไม้นั่นเองนะคะ สำหรับไพ่สามไม้อาจารย์รู้สึกว่าในอดีตหรือว่าจนถึงในปัจจุบันไพ่ปัจจุบันที่อาจารย์อ่านอยู่อาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าถึงแม้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์จะบังเอิญมีแฟนใหม่หรือมีความรักใหม่ไปแล้วในใจลึกๆนะยังคงคิดถึงอีก คนหนึ่งอยู่หรือยังคงคิดถึงแฟนเก่าอยู่ นะคะจะมีความรักแบบฝังใจกับคนรักเก่า อะไรประมาณนี้อาจจะมีความผูกพันกัน มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันทางครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะคะทำให้แบบ ถึงแม้จะมีครอบครัวถึงแม้จะแต่งงานมีแฟนใหม่ไปแล้วก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่นะ แล้วก็มีบางคู่นั้นคบกับคนใหม่ นะคะเพื่อที่จะแก้ขัดหรือว่าเป็นแค่คนคั่นเวลาเท่านั้น นะคะถ้าคุณไม่พร้อมก็อย่าทำเลยนะคะอย่าเล่นกับความรู้สึกของใครนะคะเพราะว่าความรู้สึกนั้นมันเจ็บนะคะ สงสารคนที่เขามารู้ทีหลังว่าคุณนั้นยังไม่ลืมแฟนเก่าอะไรอย่างนี้นะคะ ใบต่อมาก็คือไพ่เก้าเหรียญนะคะ สำหรับไพ่เก้าเหรียญอาจารย์รู้สึกว่ามีบางคนหรือบาง คู่นะคะที่แบบอาจจะ คบหาดูใจกันดีเป็นแฟนกันดีกระหนุงกระหนิงกันดีนะคะแต่ ลึกๆภายในใจแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดว่าความรักครั้งนี้มันยังไม่ถูกเติมเต็มสักเท่าใดนักนั่นเอง นะคะแล้ว คุณก็ยังคิดว่า มันเหมือนยังขาดอะไรมันเหมือนยังไม่ ไม่ยังไม่เติมเต็มสักเท่าไหร่ในเรื่องความรัก นะคะมันจะ สะกิดในความรู้สึกของคุณมากเป็นพิเศษนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะแต่สำหรับใครที่โสดคุณก็จะมีเงินมีทองมีหน้าที่การงานหรือมีธุรกิจส่วนตัวอะไรของคุณก็ตาม แต่ถ้าคุณยังโสดอยู่อาจารย์รู้สึกว่ามันยังขาดอีกเหรียญหนึ่งก็คือในเหรียญของความรักนั่นเองนะคะถึงแม้ว่าคุณจะบอกใครก็ตามว่า ไม่จำเป็นต้องมีความรักก็ได้ขอแค่แค่มีเงินให้มีงานทำก็พอ แต่ที่ไหนได้ภายในใจลึกๆคุณก็เหงานะ ชาวราศีตุลนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่แปดถ้วย สำหรับไพ่แปดถ้วยใบนี้นะคะอาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามที่จะเดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะทำไมอาจารย์ถึงบอกแบบนั้นนะคะ ก็เพราะว่าอาจารย์รู้สึกว่าการที่คนคนหนึ่งทำเพื่อคนคนหนึ่งแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้เห็นคุณค่าหรือว่าให้ความสำคัญบางทีคุณอาจจะปล่อยปละละเลยความรู้สึกของคนรักมานานจนบางทีเขาอยู่ด้วยตัวเองได้แล้ววันหนึ่งเขาไม่ต้องการคุณแล้วเขาจึงเดินออกมานะคนที่เดินออกมาหรือคนที่ทิ้งไม่ใช่คนที่ไม่เสียใจอาจจะเป็นคนที่เสียใจที่สุดก็ได้นะคะ จึงมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะเดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่อาภัพรัก เหมือนความรักครั้งนี้มันเหมือนแบบ ทำให้เขาไม่ค่อยสมหวังอะไรอย่างนี้นะคะไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยก็คือได้มาบอกให้รู้ว่าชาวราศีตุลใครที่ยังโสดหรือยังไม่มีแฟนรู้สึกว่าความรักหรือว่าคนดีๆคนที่ถูกใจคนที่แบบมองตาแล้วก็รู้ใจนะคะกำลังจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีตุลนะ นะคะคนคนนี้คือมีบุคลิกลักษณะนิสัยอาจจะเป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณนะคะ ดูง่ายๆก็ได้นะคะถ้าเขาเข้ามาแล้วเติมเต็มทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนั่นก็แปลว่ารักแท้หรือว่าสัญญาณของรักแท้ถ้าเขาเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณแย่ลง ทำให้คุณเสียใจนะคะนั่นก็อาจจะเป็นคู่กรรมคู่เวรกันนะคะ เป็นไพ่ประมาณนี้แต่อาจารย์รู้สึกว่าจะเขาจะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณมากกว่านะคะในกรณีนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะไพ่สองถ้วยนะคะ ก็ถือว่ามีไพ่ดีๆเข้ามาแจมอยู่นะคะไพ่ใบต่อมาก็คืออัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะอาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่ทุ่มเทเวลารักใครก็รักจริงๆทุ่มเทเทหมดหน้าตักเลยไม่กลัวที่จะเสียใจและไม่เผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นนักลงทุนก็เป็นนักลงทุนแบบกล้าได้กล้าเสีย ถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักแบบทุ่มเท เป็นความรักที่แบบกล้าได้กล้าเสีย ไม่กลัวที่จะเสียใจ อะไรประมาณนี้สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ในปัจจุบันชาวราศีตุลก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุน้ำนะคะ จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ โอเค อันนี้ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะคะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ใน อนาคตหรือว่าในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ให้กับชาวราศีตุล ไพ่ใบแรกนะคะ ราชินีถือถ้วย สามดาบ The Hangman นะคะ สิบไม้ แล้วก็ King of Pentacle นั่นเองนะคะ หรือว่า King ถือเหรียญนั่นเองเนาะ โอเค นี่ก็คือไพ่ใน เอ่อ เดือนพฤศจิกายนมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกอาจารย์ขอแบ่งเป็นสองกรณีแล้วกันนะคะ เข้าใจง่ายๆก็คือ กรณีที่หนึ่ง ผู้หญิงชาวราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือน หรือ ความเป็นกุลสตรีแม่บ้านแม่เรือนจะเข้าสิง นะคะ เหมือนคุณมีจิตวิญญาณของการอยากดูแลคนอื่น อยากดูแลเอาใจใส่ แล้วก็อยากที่จะทำกับข้าวบางคนจริงจังถึงขนาดไปเรียนทำกับข้าวนะ หรือง่ายๆเลยก็คือเรียนรู้ทาง YouTube นั่นเองนะคะ ในกรณีของผู้ชายก็ มีแฟนหรือคนรักนั้นเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีนั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่สามดาบ ไพ่สามดาบมีความใจร้อนนะคะ รุ่มร้อนในความ สัมพันธ์ อาจารย์จึงคิดว่าเวลาที่คุณตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าคุณตัดสินใจแบบรีบๆ คุณจะนำพาความเสียใจมาให้กับตัวเองนะคะ บางทีคุณอาจจะเข้าไปเป็นมือที่สามของคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัว หรือดึงใครสักคนเข้ามาเป็นมือที่สามในความรัก โดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้เช่นเดียวกัน ยังไงก็ความรักก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีที่สุด ลดความใจร้อนลงนะคะ ไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่ The Hangman นะ สำหรับไพ่ The Hangman อาจารย์รู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ จะมีการคบหาดูใจกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือผ่านการแต่งงาน เคยมีเจ้าของหรือเคยมั่นหมายกันมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่ แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วน่าจะมีหนี้สินผูกพันกัน นะคะบางคนอยู่ด้วยกันยังคงอยู่ด้วยกันดูแลด้วยกันกับลูกนี่ก็เพราะว่ายังมีหนี้สิน รับผิดชอบลูกร่วมกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคู่รักมาดูดวงด้วยกันแล้วก็เกิดได้ไพ่ใบนี้ก็ถือว่า ยังไม่ใช่คู่แท้กันนะคะ ก็อาจจะเป็นคู่ที่ต้องมารับผิดชอบอะไรร่วมกันนะคะเผื่อจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าหนี้สินหรืออาจจะเป็นกรณีของการมีลูกด้วยกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ในทางโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ใบนี้ยังไม่ใช่ไพ่หลักแท้นั่นเองนะคะ เอ่อแต่อาจารย์รู้สึกนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ มันมีกลิ่นอายของความเสียสละขึ้นมาด้วย นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเสียสละ นะคะไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเคยนอกใจหรือว่าทำให้เสียใจก็ให้อภัยอีกฝ่ายหนึ่งได้เสมอ ไพ่ใบต่อมานะคะก็คือไพ่สิบไม้ สำหรับไพ่สิบไม้อาจารย์รู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะยื้อที่จะรั้งอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้ นะคะทั้งทั้งที่ความรักมันเป็นไปได้ยากหรือแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลย นะคะแต่ก็ยังที่จะรั้งที่จะอยากมีกันและกันอยู่นะคะ เหมือนประคับประคองก็ได้ใช้คำว่าประคับประคองก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ โอเคไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่คิงถือเหรียญนะคะ สำหรับไพ่คิงถือเหรียญอาจารย์คิดว่าชาวราศีตุลนะคะ ในกรณีของผู้หญิงชาวราศีตุลคุณจะมีโอกาสได้คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณ นะคะถึงแม้ว่าเขาจะอายุมากกว่าคุณรู้สึกว่าเขาน่าจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองหรือทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็ได้หรือทำงานแบงก์ก็ได้หรือธนาคารนั่นเองนะคะ นี่ก็คือบุคลิกของเขาคร่าวๆนะแต่เขาดูเหมือนเป็นคนที่ทุ่มเทสปอร์ตใจดีนะคะ ในกรณีที่สองก็คือผู้ชายชาวราศีตุลก็ทุ่มเทไม่แพ้กันเป็นพ่อบุญทุ่มสปอร์ตใจดี นะคะอาจจะมีธุรกิจส่วนตัว เป็นของคุณเองนะคะหรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรเงี้ยก็ดี กับผู้ชายชาวราศีตุลเช่นเดียวกัน นะคะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะ โอเคอาจารย์ก็จะขอดูในส่วนของไพ่สรุป นะคะให้กับชาวราศีตุล ว่าชาวราศีตุลนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะสองเหรียญ หนึ่งถ้วยและก็แปดไม้นะคะ นี่ก็คือไพ่สรุปของชาวราศีตุลนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือไพ่สองเหรียญที่หมายความว่าบางคู่นะอาจจะ คบกันมาสักระยะเวลาหนึ่งหรือห่างๆกันไปหรือคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างคุยแบบ on on off off นะคะมันมีกรณีแล้วก็สถานะแบบนี้ด้วยนะคะ คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างหรือว่าคุยกันแป๊บๆหรือก็ห่างกันไปหายกันไปแป๊บนึงแล้วก็กลับกันมานะคะเหมือนว่าคุณสองคนมันมีอะไรมาเชื่อมโยงกันแล้วก็ มันเหมือนมีความผูกพันกันเคยคุยกันยังไงก็อยากจะคุยกันอีกอะไรประมาณนี้นะคะมันจึงเกิดกรณีของ คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างหรือ on on off off นั่นเองไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่ หนึ่งถ้วยนะคะ สำหรับไพ่หนึ่งถ้วยนะคะอาจารย์อยากจะให้ชาวราศีตุลนั้นสังเกตนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้าเขาเข้ามาเติมเต็มแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นทำให้คุณดูมีกำลังดูมี passion นะคะดูมีความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตให้ดีขึ้นนั้นหมายความว่าเขาเปรียบเสมือนรักแท้หรือเขาเข้ามาเพื่อที่จะเป็นคู่บุญบารมีของคุณนั่นเองนะคะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเขาเข้ามาแล้วทำให้คุณเสียใจแล้วทำให้คุณแบบ เป็นคนที่แย่ลงหรือรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนั้นไม่ใช่สัญญาณของรักแท้นะคะ ยังไงคุณก็ดูดีๆนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแต่คุณจะได้เจอกับคนที่คอย support คุณแล้วก็เป็นดั่งคนที่แบบคอยเติมเต็มคุณอย่างแน่นอน ไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่แปดไม้นะคะสำหรับไพ่แปดไม้อาจารย์คิดว่ามันจะมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ในเรื่องความรักเช่นกันนะคะบางทีอาจจะทะเลาะกันอยู่วันนี้พรุ่งนี้อาจจะ คืนดีกันแล้วอะไรอย่างนี้นะคะบางคู่นี้อาจจะ รักกันอยู่ดีๆพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ประมาณนี้มันเกิดตาลปัตรหรือมันมีเรื่องให้น่าเซอร์ไพรส์ในเรื่องความรัก นะคะยังไงก็ทำใจดีๆนะคะในเรื่องของการยอมรับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักด้วยนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรัก นะคะมันอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงนะคะยังไงคุณก็เตรียมตัวเอาไว้นะคะรอการเซอร์ไพรส์นั่นเองนะคะ เอ่ออันนี้ก็คือไพ่รวมๆนะคะของชาวราศีตุลนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุลม ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุดินเข้ามาด้วย นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ